ด้านกองทัพเรือเผยข้อมูลการตรวจสอบพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราด พบฐานทหารกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยไทย 17 จุด เข้าข่ายละเมิดบันทึกความเข้าใจ พุทธศักราช 2543 พร้อมเร่งติดตามความคืบหน้าการถอนกำลัง 3 จุดในพื้นที่บ้านชำราก กองทัพเรือเปิดเผยภาพกราฟิกพื้นที่ 17 จุดในจังหวัดตราดค่ะที่กัมพูชารุกล้ำเขตแดนอธิปไตยไทยด้วยการละเมิดข้อตกลง MOU 43 ตั้งแต่ตำบลชำราก ตำบลแหลมกลัด ตำบลไม้รูด ตำบลคลองใหญ่ และตำบลหาดเล็กประเด็นที่กองกำลังจันทบุรีตราดและหน่วยทหารกัมพูชาได้หารือคือการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นฐานทหารออกจากพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณบ้านชำรากทั้ง 3 จุดควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์และการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารซึ่งฝ่ายกัมพูชาตอบรับข้อเรียกร้องของฝ่ายไทยแต่ต้องติดตามผลการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมค่ะโดยพื้นที่กัมพูชารุกล้ำ 17 จุดในจังหวัดตราดประกอบด้วยอำเภอเมืองตราด ตำบลชำราก 4 จุด ตำบลแหลมกลัด 6 จุด อำเภอคลองใหญ่ ตำบลไม้รูด 5 จุด ตำบลคลองใหญ่ 1 จุด ตำบลหาดเล็ก 1 จุด ขณะที่ทางด้านหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีได้ดำเนินการเร่งด่วนในการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนระยะทางรวม 15 กิโลเมตรเพื่อใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบอันเป็นการป้องกันการละเมิดอธิปไตยของประเทศพร้อมทั้งแก้ไขลักษณะภูมิประเทศรูปตัวอยู่ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาค่ะได้มีการจัดตั้งกองอำนวยการควบคุมการปฏิบัติและในวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างถนนโดยจนถึงปัจจุบันสามารถดำเนินงานแล้วเสร็จเป็นระยะทาง 2.7 กิโลเมตรจากเป้าหมายรวม 15 กิโลเมตรคงเหลืออีก 12.3 กิโลเมตรการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนในครั้งนี้ถือเป็นมาตรการที่สำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบกระทำผิดกฎหมายรวมไปถึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านการลาดตระเวนของกองทัพเรือในพื้นที่รับผิดชอบ